จากตัวเมืองน่านเราจะเดินทางไปกิ่วม่วง ซึ่งเราจองกิ่วม่วงจะอยู่อำเภอสันติสุขระหว่างทางก่อนถึงแคมป์กิ่วม่วงเราจะแวะกินที่ร้านอาหารของเชฟเฟิร์สถึงแล้วน่านเนทีฟกิ่วม่วง ร้านนี้ จากเชฟเฟิร์สนะคะ เป็นแชมป์จากรายการ Master Chef ก็มาเปิดร้านอาหารที่นี่ แล้วเขาบอกว่าที่สำคัญคือร้านนี้นอกจากจะอร่อยแล้วก็วิวสวยงาม เดี๋ยวเราลงไปดูวิวข้างล่างกันดีกว่า ตรงนี้จะเรียกว่ากิ่วม่วงอยู่อำเภอสันติสุขของน่านนะคะ
ก่อนถึงที่พักประมาณสัก100 เมตร
เราเลือกที่นั่งข้างล่าง
<laughs>
เชิญเลยค่ะ
ใช่
สวยอาหารอร่อยนะคะ สวยมาก
อ่า
อาหารเช้ายังไม่ทันย่อยเราก็มาอร่อยกับเชฟเฟิร์สนะคะ ที่กิ่วม่วงเนาะวันนี้เราก็มาชิมพิซซ่า จริงๆเขามีพิซซ่าหน้าอาหารท้องถิ่น
ไม่กิน
แต่ว่าเราไม่กิน
ดูจะไม่น่าอร่อย
เราก็กินพิซซ่าเบคอนเห็ด เนาะ
แล้วก็ขนมปังอะไรเขาแถมให้
อันนี้ขนมปัง เป็นโฮลวีตเชฟเฟิร์สแถมให้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้ง
บรรยากาศวิวหลักล้าน
นี้เราก็ย้ายร้านมาอีกร้านหนึ่ง
ประมาณสัก50 เมตรเลยมาหน่อยหนึ่ง
ตรงนี้ร้านอยู่ติดติดติดกันมาก เราดูทางโน้นสิ ถัดไปอีกสัก29 อย่าเรียกเป็นเมตรเลยเรียกเป็น9ดีกว่า ก็มีอีกอันหนึ่งอันนั้นชื่อม่อนกิ่วม่วง
อืม
แต่ตรงนี้เราอยู่ที่ The View at กิ่วม่วง เราย้ายมาจากร้านเชฟเฟิร์สเนอะ
จ้า ใช่แล้วก็มองวิวไปข้างหน้าอันคือดอยภูคา
นี่ก็ ตรงนี้ก็นั่งเย็นสบายเรารอเช็คอินได้ตอนบ่าย
รอ
2เนอะ
จ้า
ที่กิ่วม่วงไฮแคมป์
ครับถึงที่พักแล้วอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวไปดูห้องพักกัน นี่
สวัสดี ดีๆต้อนรับสู่กิ่วม่วง Mountain High Camp นะคะ ห้องที่เราพักก็จะชื่อห้อง Sky Room 2 ก็ตรงโซนนี้จะเป็นโซนใหม่ของที่พักของที่นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นวิว ห้องนั่งเล่นห้องทานอาหาร แล้วก็เขาจะต้อนรับเราด้วย Welcome Drink ด้วยน้ำมะนาวอัญชัน ส่วนของห้องนอน ของห้อง Sky Room
มีแอร์ด้วยขอเบิก
ห้องเล็กๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอน วิวเป็นอย่างนี้เล้ย
วิว โอ ย สามไป
สวยงาม
180 องศา
380 360พอ
ไปดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องนอน ส่วนห้องน้ำจะเป็นตรงนู้น
นี่ครับห้องน้ำ โอเค
ที่ห้องน้ำ ห้องน้ำธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีอ่าง แช่ให้ด้วยเป็นตาข่ายให้เรา นอนเล่น
ใครบอกนอนเล่นจ้ำตรงกระดอกขาแล้วก็ลงมาสระว่ายน้ำตรงนี้
แทมโพลีนเหรอ แทมโพลีน
วันนี้มาแล้ว
ก็มี afternoon tea มาเสิร์ฟ แล้วก็มี
โอ้ยน่ากิน
อันนี้เป็นบราวนี่ กับน่าจะเป็นสโคนเนาะ ก็มาเสิร์ฟตอนบ่าย 3:30 นะคะ
แล้วอาหารเย็น เรียบร้อย ชุดหมูกระทะ กับบรรยากาศ นี่ก็นอนสบายเลย นะครับมาส่งอาหารเช้า
เพิ่งตื่น ตื่นมาก็กินเลย
กับบรรยากาศ เมื่อคืนว่าจะฝนตกไม่ตก
ไม่ตกเลย อาหารเช้าก็แล้วแต่จะสั่งเลย สั่ง scrambled egg
ABS
มีข้าวต้มให้ด้วย นี่เป็นอะไรเอ่ย ขนมปัง
เช้าแล้วครับ
ที่นี่แคมป์กิ่วม่วงนะคะ พอเช้ามาเขาก็จะส่งกาแฟดริปมาให้เรา อันนี้เอาไว้ทำภาพสวยๆ เราก็จะมาดริปกาแฟ เราเทน้ำร้อนไปแล้ว เราก็จะค่อยๆดริปมันลงไป กับบรรยากาศสวยๆ เสียดายเมื่อคืนฝนไม่ตก
ไม่มีหมอก
ไม่มีหมอกเลย กาแฟดริปไม่เท่าไหร่ แต่ดูวิวข้างนอกสิ ไม่ได้ไปสวิตเซอร์แลนด์มาที่นี่ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนลอยฟ้าของจังหวัดน่านนะคะ อันนี้จะเป็นถนนที่เรากำลังจะเดินทางจากอำเภอสันติสุข ไปอำเภอบ่อเกลือ ซ้ายขวาจะเป็นเราอยู่ตรงสันเขาเลยเนาะ
ใช่ นู่นเดี๋ยวดูข้างหน้านู่นนี่
นี่
สันเขาเลย
ตรงนี้สวยเลย แล้วนี่ไง ซ้ายก็หวี ขวาก็หวี
โน่นทางโน่น
มีทางไกลๆขึ้นเขาอยู่ตรงนู้น
I know that you're afraid, it feels like every day things are slipping away.
ตอนนี้เรามาถึงถนนเลข3 เห็นไหม เป็นรูปเลข3เลย
Thoughts disorganized, can't seem to dry your eyes, and chaos is collapsing from your mind. And you say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. You're out of time. You're out of time. And now you're out of
นี้เรามาถึงบ่อเกลือ เราก็มากินร้านนี้
บ่อเกลือวิวรีสอร์ทค่ะ จะเป็นขาหมูสุดแสนอร่อย
เคยมากินเมื่อสัก
10 กว่าปีมาแล้ว <laughs> ไม่รู้วันนี้ยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า เราต้องมาพิสูจน์
โอเคไป
เรากำลังจะไปที่พักชื่ออาโปเดอมาง แล้วดูสะพานข้าม
พอดีรถกูเลย
<laughs> เขาถ้าเขาไม่เขียนอย่างนี้เราคงไม่กล้าข้ามนะเนี่ยสะพานข้ามได้ โอ้โห ดีนะว่าเอาน้องจิ๋วมา <laughs> พอดีเป๊ะเลย เราจะข้ามเนี่ย จะเป็นแม่น้ำมาง อยู่ข้างล่าง มังวีหนึ่ง
ถึงแล้วครับ ที่พัก
อาโปเดอมาง เหนียวตากแดดมากไปหน่อยสิวซีดเชียว
<laughs> โอ้ สวยงาม
พาเดินข้ามแม่น้ำมาง
นู่น ครับตอนนี้ สองผัวเมีย
โหน้ำโคตรเย็นนะ
<laughs> จะเล่นน้ำตกไอ้น้ำอะไรนะ
แม่น้ำมา
แม่น้ำมาง ระวังลื่นนะลื่นนะ
แล้วก็เหยียบหินก้อนเล็กๆอ่ะ
เออหินก็เล็ก
เป็นที่เลนอ่ะ
ๆเย็น ที่วางเบียร์ด้วยเห็นเปล่า อาหารเย็นมาแล้วจ้า
มาอีกมาอีกค่ะ
แม่ค้า แม่ค้าบาร์บีคิว
แพงนะร้านเนี้ย อากาศเริ่มดีแล้ว อากาศเริ่มดีแล้ว
อากาศเริ่มเย็น เสียง จิ้งหรีดมาแล้วเอ้ยจักจั่น